เศษมาแท้ๆเออโถเอ้ย
ถ้าอย่างนั้นนะ ว้าวพลังงาน นี่เจ้านี่ก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยควบคุมการปล่อยพลังงานของเราอะนะอ่ะ
ฮะ นี่อะไรเหรอ
ก็ลองบิดวาล์วนิดนึงสิครับแม่
เหรอเออ
แม่ครับแม่ครับลองเปิดฝาดูอีกรอบนะครับ
อุ้ยมีแต่จะเจ็บมือเท่านั้นแหละฮึบอึ๊บอึ๊บ
ปึ๊บเลย
โอ๊ยเปิดได้แล้วอะ
ยอดเลย
ยอดจังเลยล่ะครับดีจังเลย
มันยังไงกันเนี่ย
เจ้านี่น่าจะช่วยทำให้พลังงานของเราหลั่งไหลออกมามากกว่าปกติยังไงเล่า
พลังงานเหรอแล้วมันจะเป็นไงอ่ะ
เราน่ะใช้พละกำลังได้มากขึ้นยังไง
อ๋อสะดวกดีจังแฮะขอยืมหน่อยนะ
จะไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้
เป็นไรไปเล่าวันนี้ชั่วโมงพละจะมีทดสอบร่างกายด้วยจะได้ลองใช้ซะเลยขอยืมหน่อยนะ
เอ้ยไม่ได้นะวิธีการใช้เจ้านั่นน่ะมัน
ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนที่โนบิตะ
เอาละคนต่อไปโนบิตะ
ครับ
พยายามเข้านะโนบิตะ
เชื่อมือฉันได้เลยชิซุกะ
พร้อมนะเข้าที่
ต่อไปเป็นโนบิตะเหรอให้แข่งกับหอยทากน่าจะดีกว่าละมั้งเนอะ
ยังไงก็ต้องช้าที่สุดในห้องอยู่แล้ว
ระวัง ไป
โอ้ เฮ้ย โอ้ ได้ไง
เเนี่ยจะไฟสถิติเวลาเท่าไหร่อะฮะ
ขอโทษนะครับเขาเร็วเกินจนผมลืมกดนาฬิกาครับ
วิยอดจริงๆเลยอาจจะเป็นสถิติ นี่นะพี่ตาช่วยลองวิ่งอีกรอบหนึ่งนะเฮ้ อาจเป็นอะไรไปอ่ะ
จริงเลยโนบิตะนี่นะ จริงๆเลย
ไม่เห็นจะต้องหัวเราะเยาะกันเลยนี่นะทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็เพราะว่านายน่ะใช้พลังงานในส่วนของ1วันหมดไปแล้วนะสิ ตัวอย่างเช่นนะถึงจะเติมน้ำมัน1ลิตรเท่าๆกันแต่ว่ารถสปอร์ตก็สามารถวิ่งได้เร็วกว่าด้วย รถเก๋งทั่วไปก็เร่งความเร็วขนาดนั้นไม่ได้ แต่ว่าเพราะอย่างนั้นแหละรถสปอร์ตก็เลยผลาญน้ำมัน1ลิตรหมดไปอย่างรวดเร็ว รถเก๋งอาจจะวิ่งได้เร็วไม่เท่าแต่ก็วิ่งได้ไกลกว่ายังไงเล่า ซึ่งนายก็ผลาญพลังงานแบบรถสปอร์ตเลย
โธ่ ของวิเศษของโดราเอมอนนี่ไม่เคยมีดีเลย
ก็นายใช้ไม่เป็นเองต่างหากเล่า ถ้าใช้ถูกวิธี
แบบนี้ตลอดไปงั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะนอนพักคืนนึงก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ชัวร์ ไปก่อนนะครับ
ระวังตัวด้วยนะ
วันนี้ต้องใช้แรงให้ดีๆ แต่ถ้าไม่รู้ว่าพลังงานเหลือเท่าไหร่ฉันอาจจะเป็นเหมือนเมื่อวานนี้ก็ได้นะ เอ๊ะเอาไงอะ
อย่างนั้นก็ต้อง
นี่อะไรอะ
พลังงานในตอนนี้ของนายไงเล่า ถ้าเปิดวาล์วมากเกินไปมันก็จะแฟบทันทีแต่ถ้าหรี่วาล์วลงนะมันก็จะอยู่ได้นาน
อ๋อรู้แล้ว แค่ระวังไม่ให้ลมในลูกโป่งหมดก็พอใช่ไหม
เข้าใจถูกต้องแล้วครับ ส่งมาเลยส่งมาเลย
ถ้าชิสุกะเดินมาเมื่อไหร่ต้องโหนบาร์โชว์สักหน่อย ถ้าได้เห็นแล้วเธอจะต้องมองเราใหม่แน่
นี่ละครเมื่อวานนี้สนุกมากเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ใช่ฉันก็ดูเหมือนกันพระเอกน่ารักสุดๆไปเลยเนอะน่ารักมากเลย
ถึงกับเคลิ้มไปเลยล่ะจริงๆนะ
โอ้โหสนุกขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ย
เอาไปแล้วไปแล้ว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  เอาละ
โอ้
เอาละนะ
ไม่มองเลยอ่ะ
ฮึบ ขึ้นไปเลยดีมากดีมากไปเลยไปเลยอย่างนั้นล่ะ
ดีมากดีมาก
ไปเลยไปเลยตามมาเลยนี่นะ
โอ้
ได้ดีมาก
โห ไม่มองเลยอ่ะทำไมชิซุกะไม่มองมาบ้างอ่ะเราใช้พลังงานไปเยอะแล้วนะเนี่ยหลีวาวสักนิดดีกว่า
โนบิตะ
ฮะ
ผมบอกไปทางรถแล้ว
แย่แล้วสิหลีมากเกินไป โอ้ยเจ็บ
เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะ โนบิตะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร โอ้ย กะจะให้เขาเห็นความเท่ของเราสักหน่อยแท้ๆ
อย่างนายเนี่ยนะอยากจะเท่แค่จับบอลจะไปไม่รอดเลย
นี่แกผมเมื่อวานนี่วิ่งเร็วกว่าฉันหน่อยเดียวแล้วคิดว่าตัวเองเจ๋งอะสิใช่ป่ะฮะ
เอามันก็เรื่องจริงนี่นะ
อะ แค่วิ่งได้เร็วแค่นี้จะทำให้เบ่งหน่อยเลยนะ
เบ่งหน่อยเลยนะ
ไม่ใช่แค่เรื่องวิ่งสักหน่อยเรื่องพละกำลังนะฉันไม่แพ้ใจแอนหรอกนะ
ว่าไงนะแกแหมเฮ้ยบังอาจมากกันมาสู้กันมาฮะเอามา
คือว่าตอนนี้
เอางี้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงมาเจอกันที่ลานว่างฉันจะอัดแก
พรุ่งนี้เหรอ <laughs> ได้เลย
จะสู้กับใจแอนอย่างนั้นเหรอ ทำไมไปใช้สัวรับปากแบบนั้นเล่า
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะมีอุปกรณ์ตัวนี้สักอย่างนะ
แต่ว่านะเดิมทีนายก็แรงน้อยอยู่แล้วอะปริมาณพลังงานในตัวก็มีไม่มากนักหรอกนะ
รู้แล้วล่ะนะเพราะอย่างนั้น
เจอเหรอ
ฉันจะนอนตั้งแต่ตอนนี้เพื่อสะสมพลังงานเอาไว้
โหกลนเลยแป๊บเดียวหลับเลยโอ้โหจริงๆเลย ให้ตายดิฉันไม่ได้ให้นายยืมวาว
แย่จังเลยทำยังไงดีล่ะ
ชิซุกะ
ฮะโนบิตะ
มีอะไรเหรอ
ลูกขนไก่มันไปติดอยู่บนกิ่งไม้น่ะเดี๋ยวฉันไปหาไม้ยาว
โอ้ยไม่ต้องหรอกให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
เอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
ทำได้ไงเนี่ย
อ่ะได้แล้ว
เออก็เออขอบคุณมากนะ
เฮ้ยในที่สุดก็ได้โชว์ความเท่ให้ชิซุกะได้เห็นสักทีนะ
เดี๋ยวนายก็ต้องไปสู้กับใจแอนนะเอาพลังมาใช้กับเรื่องแบบนี้จะดีเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะพลังงานยังเหลืออยู่อ้าว เฮ้ย
นั่นไงก็ใช้แบบไม่ระวังแบบนี้นะ
ปิดเอาไว้ก่อนดีกว่า
โอ้โอ้หนักจริงๆมันหนักจริงๆเลยเหนื่อยมากเลย โอ้ย
พลังงานเหลือน้อยแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้หัวใจจะวายโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขอบใจมากนะจ๊ะเด็กๆโอ้งั้นฝากของพวกนั้นด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
อ๋อไม่เป็นไรครับแค่นี้เอง
เอ๋ย
นะ อยากจะขึ้นไปชั้น8ตึกโน่นนะนะ
เอ้ย
เออ
อ้ายโอ้ย
เออเออดีๆนะ
โอ้ย
ลิฟต์กันดันหยุดทำงานซะด้วย
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหวหรือเปล่าอะโนบิตะเอ้ย
เออ เหลือประมาณนี้คงพอไหวอะเนาะ
เอ้ยเสียงแบบนี้ใจ ไม่เอายายหนูหนูหนูจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจ้าจ้าหนูหนีแล้วหนีหนีหนีเร็วเร็ว
นี่อะไรนี่อะไร
ขอโทษด้วยนะโนบิตะเพราะฉันแท้ๆเลยอะ
อ๋อไม่หรอกช่วยไม่ได้นี่นะ กลับกันเถอะ
นั่นนะสิเนาะ
โนบิตะได้ข่าวว่าจะดวลกับใจแอนเหรอ
เอ้ย
ใจกล้าสุดๆสุดยอดเลย
เท่มากเลยละจ้าสู้เขานะ ไปก่อนนะจ๊ะ พยายามเขาล่ะ
เอ้ย
เออ อาจะเอ้ย ฉันจะแบกนายไปเองนะนอนพักผ่อนสะสมพลังงานเอาไว้ซะเรื่องนอนน่ะนายถนัดอยู่แล้ว
อืม
มาเลย
อืม
ช้าจริงๆ
สงสัยเจ้าโนบิตะคงจะเกิดกลัวขึ้นมาละมั้งเนาะ
หนีไปแล้วละมั้ง
เออใช่ที่ไหนกันเล่า
เอ้ย
ฮะเอ๊ะ
คนอย่างโนบิตะน่ะไม่มีวันไหนหรอก พองขึ้นมาหน่อยนึงแล้วแฮะ โนบิตะถึงแล้วนะตื่นได้แล้ว
ฮะ เออ
โอ้โหอะไรเนี่ยสภาพสโลสเลมาแบบนี้จะสู้ฉันไหวเหรอฮะยอมแพ้ดีกว่าเปล่าวะ
ต้องวัดกันที่พลังในชั่วพริบตาแล้วเข้าใจใช่ไหม ไม่ต้องพยักหน้าต่อ
ต้องตัดสินให้จบในทีเดียวให้ได้
เตรียมใจไว้พร้อมหรือยังโนบิตะ เอาละนะเฮ้ย
ยา
โอ้โห อะไรเนี่ย
ฮะเมื่อกี้อะไรกันเนี่ย
โนบิตะน่ะใช้พลังงานไปหมดเกลี้ยงซะแล้วเด้
เฮ้ย ก็เป็นอะไรหมดแล้วหรือไง เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวฮะ ไอ้ถ้างั้นฉันจะลุยบ้างกันนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบซ้ายขวาขวาตรงซ้ายตรงโอ้
โอ้โดราเอมอนนี่มันยังไงกันเหรอเนี่ย
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ
รู้แล้วนะตอนนี้ในตัวของโนบิตะไม่มีพลังงานอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวนะแต่ว่าเพราะอย่างนั้นแหละที่ได้แข็งแกร่ง
หมายความว่าไงอ่ะ
เหมือนกับกิ่งต้นหลิวที่พลิ้วไหวไปตามลมยังไงเล่า เวลาเราต่อยลูกโป่งมันก็จะแค่ลอยไปลอยมาเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ขอบอกเลยว่าการโจมตีแบบไหนก็ทำอะไรโนบิตะตอนนี้ไม่ได้
เออฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะแต่ว่าก็ยอดไปเลยอ่ะ
โอ้ยแกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดดท่ออ่ะเฮ้ยเป็นลมดีกว่า
อ้าวใจเอ็น
เฮ้ยพลังงานหมดเกลี้ยงแล้วยังชนะได้อีกแฮะ อ้าวนอนกลางวันอีกแล้วเหรอ
ก็นอนเยอะๆ จะได้สะสมพลังงานไว้ใช้เวลาคับขันยังไงเล่า
โถ่เอ้ยบ้าเฮ้ยโนบิตะเนี่ยนะ โดราเอมอนตอนลอยบนท้องฟ้าด้วยบอลลูนจมูก
โอ้
ใจเอ็นเลยนะสมบูรณ์แบบทั้งสีทั้งรูปร่างอัจฉริยะได้เป่าหมากฝรั่งจริงๆเลย
งั้นเหรอนี่เขินเลยนะเนี่ยชมซะ
เฮ้ยแค่นี้เอง ใครก็เป่าหมากฝรั่งให้เป็นลูกโป่งได้ทั้งนั้นน่ะนะ
เฮ้ยน่าสนุกนี่พูดแบบนี้งั้นมาดวลกันมะใครจะเป่าได้ลูกใจกว่ากันนะใครแพ้โดนชก10 ทีเอาเลยเอาเปล่าเอาเปล่า
ชึบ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 ไม่มั่นใจแล้วหรือไงล่ะ
ใครว่าล่ะ ฉันยินดีอยู่แล้วล่ะ
มาเลย จับจับ
งั้นก็เตรียมตัว 1 2
เฮ้ย
นั่นนั่น
อุ้ยยังจะแปลกจังเลยแฮะ
ฮะ แกแพ้แล้วโนบิตะโดนซะ
อ้ายช่วยด้วย
อย่าหนีนะโนบิตะมานี่เลย
หยุดนะโนบิตะหยุด
โดราเอมอน
เนี่ยอ้าวกลับไปแล้วเหรอ โนบิตะเอาบ้างไหมล่ะ
แม้แต่โดราเอมอน ก็ใจร้ายกับฉันอย่างนั้นเหรอ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ มีแต่นายที่เป่าไม่ได้เป่าไม่ได้เอ้ย
ปล่อยไว้แบบนี้ฉันต้องโดนใจอั้นชกแน่ๆ ขอร้องล่ะเอาเครื่องเป่าหมากฝรั่งออกมาหน่อย
เครื่องไร้สาระแบบนั้นน่ะมันมีที่ไหนกันเล่า
ใช่ไม่หน่อยไม่ได้เหรอ
จริงสิถึงจะไม่มีเครื่องเป่าหมากฝรั่งก็เอานี่เลยบอลลูนจมูก
บอลลูนเหรอ
ก็แปลว่าลูกโป่งยังไงเล่าเรากำหนดสีได้โดยการหมุนหน้าปัดตรงนี้มีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองแล้วจะเอาสีไหนดีล่ะ
สีแดง
เอานะ แล้วก็เอาตรงนี้นะเสียบเข้ารูจมูก
รู้สึกคันจมูกชอบกลแฮะ
พ่นลมหายใจทางจมูกสิ
ลมหายใจเหรอ
ได้ไหมได้ไหม
ยอดเลย
น่าไงใช่ไหมเล่า
แต่ว่าออกมาทางจมูกแบบนี้มันดูน่าเกลียดใช่ไหม
โอ้ยเรื่องมากนะกันเดี๋ยวไม่ให้ยืมเลย
ขอยืมขอยืมขอยืมเท่านี้ก็โอเคแล้วอะเนอะ
โอ้ยรำคาญ
คราวนี้ก็กินของฝรั่งเศสบ้างดีกว่า
เฮ้ยฝรั่งเศสก็มีหมากฝรั่งเหรอ
กำลังสนุกกันเชียว เท่านี้ก็เรียบร้อย นี่
เอ้าเจ้ากากมาเสนอหน้าอีกแล้ว
ตั้งใจจะมาให้เขาชกหรือไง
เมื่อกี้ฉันก็แค่ยังไม่ได้เอาจริงเท่านั้นมาโดนแค่อีกรอบนึงมา
เฮ้ยจะโดนกี่รอบก็เหมือนเดิมนั่นแหละโนบิตะ
แน่ใจเหรอ
เฮ้ย
อ๋อไม่จริงอ่ะ
โมแล้วโมแล้วอะไรเนี่ย
ไงล่ะฉันก็ไม่ใช่ย่อยเลยใช่ไหม
ดูเหมือนลูกโป่งของจริงเลยให้หน้าใช่ไหม
จะเป่าให้ดูอีกก็ได้
ฮะ โอ้โหคราวนี้เปลี่ยนสีเอาโอ้โหเขียวเหลืองมีหมดเลยเหรอ
ทำได้ไงโนบิตะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นอันว่าฉันชนะแล้วนะ
ว่าไงนะแก ฉันก็ทำได้
สู้เขาใจแอน
ดู
สุดยอดสมเป็นใจแอนเลยเย่
เฮ้ยโนบิตะบังอาจหัวเราะเหรอ เข้าใจแล้ว การดวลก็คือการดวลฉันเป็นฝ่ายแพ้เอาชกเลย
เฮ้ยช่างเถอะฉันก็แค่อยากให้นายรู้ว่าฉันเองก็เป่าได้
แบบนั้นฉันทำใจยอมรับไม่ได้ถ้าแกไม่ชกฉันฉันชกตัวเองก็ได้นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ใจแอน
อุ้ย ลอยไปแล้ว
เฮ้ย หมากฝรั่งมันดีจัง
โอ้รู้สึกดีจัง
อะไรนะ
มันลอยได้
ดีชะมัดเลย
วาย เอ๊ะ อ้าวโนบิตะ ลูกโป่งสีสวยจังเลยนะ
มันไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดานะเขาเรียกว่าบอลลูนจมูก
ฮะบอลลูนจมูกเหรอแล้วทำได้ยังไงอะ
คือเรื่องนั้นเนี่ยอย่าถามเลยดีกว่านะ
เอ๊ะ
ร้องไห้ใหญ่เลย ร้องไห้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ลูกโป่งอ่ะเอ๊ะ
อ๋อมันไปติดบนต้นไม้
แตกเลยอ่ะ
อ๋อจริงสิเอาของพี่ไปแทนแล้วกันนะ อ้าว
ขอบคุณนะครับ บ้างอ่ะก็อยากได้นะอยากได้อ่ะขอบ้างอ่ะขอด้วย
เอาไป
โนบิตะจ้ายังมีลูกโป่งอีกหรือเปล่า
มีเดี๋ยวจะเป่าให้เดี๋ยวนี้แหละ
เขายังชั่วจ้างั้นฉันจะช่วยเองนะ
ชิซุกะนั่นเหรอ อ๋อคือมันไม่ได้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 ฉันไม่อยากเห็นชิซุกะทำแบบนั้นนะ
เธอเนี่ยพิลึกคนจัง
โนบิตะจะเป็นยังไงบ้างนะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรอ่ะ
เอ๊ะยอดไปเลยฮะลูกโป่ง
เฮ้ยเหนื่อยกว่าที่คิด
โนบิตะ
ขอบ้าง
ทำอะไรอยู่อ่ะ
โดราเอมอนมาได้จังหวะพอดีเลยช่วยฉันหน่อยสิ
ฮะ
ทั้งสองคนรบกวนอีกหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
ดีจังเลยลูกโป่ง
เหลือกี่คนนะเนี่ยนายไม่มีเครื่องเป่าอัตโนมัติบ้างเลยเหรอ
จะมีได้ยังไงเรา
เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
นี่
หมดแรง
อย่าโอดครวญได้ไหมเล่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเองนะรีบๆเป่าให้เสร็จเถอะนะ
โนบิตะโดราเอมอนจ้า พอจะมีอีกสัก50 ใบไหมอะ
50 ใบ
เดี๋ยวเราได้บ้างเนาะ
อะไรกันล่ะเนี่ย
รบกวนหน่อยนะจ๊ะโนบิตะนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พูดเลยได้แล้วได้แล้วดีใจจัง เราได้แล้วเอาจานนี้จ้าเอาไปเลยนะดีจ้า คนดีใจกันใหญ่เลย ดีใจเนอะ
เจ็บจมูกจะตายอยู่แล้ว
จมูกฉันก็แดงจะแจ๋แล้ว
เฮ้ยเหนื่อยชะมัดญาติเลย
ก็ไม่แปลกหรอกมันเป่าตั้งขนาดนั้นน่ะ
ฉันไม่อยากจะเห็นลูกโป่งอีกแล้วล่ะ
นี่ใจแอนพอสักทีเถอะนาถึงจะเคี้ยวกี่รอบมันก็เหมือนเดิมแหละ เอา
โถ่ไอ้ทำไมบอกฝรั่งนี่มันลอยไม่ได้อะ
มันก็ต้องมีกลไกบางอย่างแน่เลยฉันไม่เคยได้ยินเรื่องหมากฝรั่งมันลอยได้เลยนะ ฮะ
เฮ้ยโนบิตะกับโดราเอมอน
ฮะ เฮ้ยลูกโป่งออกมาจากจมูกรู้แล้วของวิเศษของโดราเอมอนแน่ๆเลย
ว่าไงนะ เฮ้ยโนบิตะ
ฮะ ใจแอน โอ้ย
นี่มันหมายความว่าไงไม่ทราบฮะ
คือว่ามันแบบว่า
ที่แท้นายก็เล่นโกง
แกเล่นโกงอ่ะ
รีบหนีแล้วเข้า
เอ้ยอะไร
หยุดนะเฮ้ย
เอาเถอะนะรีบหนี
อะไรอะไร
ก่อนเร็วๆเข้า
หยุดนะเจ้าตัวแสบ
น้อย
โกงฉันเหรอฮะ เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
งั้นแยกไปคนละทาง
โอเคโอ้หายเจอนะ
ทำยังไงดีล่ะแบบนี้หนีไม่รอดแน่เลย
นี่นะเป่าบอลลูนจมูกให้ลูกใหญ่ๆแล้วก็หนีขึ้นไปบนฟ้ากันเถอะ
จริงด้วย
แล้วเขาตีแล้วเข้าแล้วหน่อยที่โนบิตะเอาเป่า
นี่เธอมาทำอะไรที่แบบนี้ฮะ
ไอ้คุณครูครับ
ครูแบบนี้น่ะ
หน่อยแล้ว
ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมเอาการบ้านมาส่งอีกแล้วก็ ครูคงต้องขอคุยกับแม่ของเธอ อะไรกันเนี่ยโนบิตะคุณยังพูดไม่จบเลยลอยหนีแบบนี้ไปได้ยังไงอ่ะ
ขอโทษครับครู
เจอโนบิตะแล้วนู่น
ไอ้แกโนบิตะ
ฮะใจแอน ถ้าคิดว่าจับตัวฉันได้ก็ลองมาจับดูสิ
นี่แกกล้าท้าทายฉันเหรอ
จริงสิ นี่ งั้นหน่อย ไปเลย
นี่
นั่น
นายจะทำอะไรอ่ะ
ดีมากโอจัดการเลย
นี่เอาอีกทีนึงนี่
เฮ้ยอย่า
เอ้ยหลบ
สำเร็จแล้ว
ร่วงไปหลังซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วไปเลย
ไปตามไป
โอ้ยเจ็บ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 
ฉันว่าน่าจะตกลงมาแถวๆนี้นะแอน
เอ้าไม่เห็นมีเลยอ่ะ
งั้นเราไปดูทางโน้นกันเถอะ
เฮ้ย ฝ่ายโน้นนะเขามีเครื่องบินด้วยนะขืนใช้ลูกโป่งหนีไม่รอดแน่เลย
แล้วจะทำไงดีล่ะ จริงด้วยใช้ไอ้นี่ดีกว่า
ฮะ ลังกระดาษเนี่ยเหรอ
นายช่วยเป่าบอลลูนจมูกทีนะ
เอ้ยแต่ว่าลูกโป่งมันจะ
เอาเถอะนะ
โทรหามันไม่เจอเลยอ่ะ
ใจเอ็นฉันว่ากลับไปดูอีกรอบหนึ่งเถอะ
ได้
เอาเป่าพูดเอาเป่าพูดเอาเป่าพูดโอ้ยเป่าโอ้ย
เอาลังกระดาษมา ก็ใส่ลูกโป่งไว้ข้างในไง
เจ็บจมูก เฮ้ย นายตั้งใจจะทำอะไรกันแน่อะนะ
เฮ้ยเจอแล้วได้ไง
อยู่นี่เองโอ้แย่แล้วแย่แล้ว
โดราเอมอนขึ้นมาสิ
จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอะไร อะไรกันเนี่ยแม่เจ้า
เรือเหาะงั้นเหรอ
โอ้ โนบิตะอันนี้คือ
เรือเหาะโนบิตะยังไงล่ะ
ฮะเรือเหาะโนบิตะเหรอ
หวัดดีนะแกซิริโอจัดการ
โอเค
ชนมันให้ร่วงไปเลย
ไปจัดการ นี่ อ้าว
เฮ้ย
เครื่องบินฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะเนี่ย
หน่อยเจ้าโนบิตะแกขี้กองนี่นา
เฮ้ยเจ้า
ฮะสุดยอดไปเลยนะโนบิตะ
หยุดนะลงมาเลยลงมาเลยลงมาแน่จริงก็ลงมาเลย
เห็นหรือยังล่ะ
ใจนะ
ลงมาดิ
ฮ่า
เฮ้ยรอดตายไปที
สองคนนะท่าทางจะยอมเลิกแล้วล่ะ
ขึ้นมาสูงขนาดนี้คงปลอดภัยแล้วล่ะ เที่ยวบนฟ้าสักพักหนึ่งค่อยกลับนะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
หน่อยจับใจนักเจ้าโนบิตะนี่
ฮะ เฮ้ย
ฮะ
ใจแอนดูนี่สิของวิเศษของโดราเอมอนแน่ๆเลย
ทำได้ดีมากสิเนี่ย ต้องเสียบแบบนี้ใช่ปะบีบปืดปืด อย่าเจ้า
สกปรกชะมัดขี้มูกยืด
ไงลองอีกทีหนึ่ง
ว้าวสมเป็นใจแอน
ฮ่าเห็นหรือยังล่ะเฮ้ยลอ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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแอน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 อย่าลอย
ลมสดชื่นดีจังเลยนะ
ช่วยด้วย โอเคเปล่า
ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยล่ะ
แล้ วจะลอย